ฟงเฟย Channel เย้
ไหนพามาดูซิมีขนมอะไรบ้างเริ่มจากอันนี้ก่อน
คอน
อันนี้มีป๊อปคอร์น
อันนี้เป็น อันนี้จำชื่อไม่ได้ถั่ว อันนี้
อ๋อ เป็นแครกเกอร์ แครกเกอร์ต่างๆนะ มีมัชเมลโล่
แล้วก็มาชเมลโล่
แล้วก็มีน้ำ
แล้วก็เป็นอาหารให้เลือกใน
ชอบน้ำเปล่าน้ำเลมอนแล้วนี่ก็คือน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่แล้วเอาอันน
แล้วข้างบนก็คือี้แก้ว
เป็น ตู้กดน้ำอัดลม
ค่ะ ที่พันนี่
อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟ
แก้ว
นี่เราปิดเล้าเขาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะวันนี้เราเข้ามาถ่ายทำเราก็เลยไม่ให้คนอื่นเข้ามานั่งด้วย
เราเข้ามาถ่ายทำเราทำเรื่องขอเข้ามาถ่ายทำก็เลยมีแค่เราคนเดียวใช่ไหม
ใช่
จะสังเกตได้ว่าไม่มีของคาวเลยเนาะ
ของเขาสั่งยังไงนะ
ของคาวเราต้องทำยังไงถึงจะได้กิน
สั่งจากข้างนอก
ไม่ใช่ไปสแกน QR code บนโต๊ะแล้วก็สั่งจากที่โต๊ะลูก
โอ้เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการสั่งอาหารให้ดูนะครับ อันนี้ จะเห็นได้ว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมี QR code ให้สแกนเนาะ พอ QR code สแกนปุ๊บ ก็จะเข้ามาที่หน้า Google Doc นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก แล้วเขาก็จะมีอาหารให้เลือกนะครับ เซต A เป็นผัดซีอิ๊วซาลาเปาหมูแดง ขนมจีบ ทูน่า corn สลัดเค้กโรลนะครับ เซต B ผัดซีอิ๊วหมูซาลาเปาหมูแดงซาลาเปาไส้ครีม ทูน่า corn สลัดเค้กโรลนะครับ เซต C ซีซ่าสลัดซาลาเปาไส้หมูแดง ขนมจีบ ทูน่า corn สลัดเค้กโรลเซต D จะเป็นเมนูเซตมังสวิรัติซีซ่าสลัดไม่ใส่เบคอนซาลาเปาไส้ครีม แล้วก็เค้กโรลนะครับ เรากรอกใส่ลงไป เขาจะให้เราเลือกใส่ หมายเลขคิว
เอาที่เป็นเลข
หมายเลขคิวเนี่ย
เคยมาซดนม
ในตัวเนี้ยเขาก็จะมีตัวเลขบอกอยู่ แล้วก็ใส่ตัวเลขอันนี้ลงไป 24 เราเอาเป็นซีซ่าสลัดละกันเซต C นะครับ แล้วก็ส่งแค่นี้ แล้วก็รอ
เดี๋ยวไปไหนได้
อ้าว ได้แล้ว พอถึงคิวของเราปุ๊บ มันก็จะติ๊ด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 สั่นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอากัน ไปดูกัน แท้แดม ได้แล้วนะครับสำหรับ ซีซ่าสลัดมื้อนี้ อันนี้ได้คนละ1เซตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะเหลือโควต้าอีก3เซต คำถามคือยังกินกันลงอยู่ไหมเนี่ย <laughs> กินกันลงไหมเนี่ยฮะ มาม่าล่ะ อย่ายอมแพ้
อิ่มมาก
<laughs>
นี่คือวิวเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ปลาชัยเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้ใครจะเข้าเล้าของ King Power ต้องขั้นต่ำต้องเป็น Scarlet แล้วนะ ถามว่าทำยังไงถึงได้เป็น Scarlet มามะ
ช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้ง <laughs> ซื้อของ พอเราสมัครใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็นขั้นเริ่มต้นคือขั้น Navy เสร็จแล้วเราก็ช้อปปิ้ง ยอดตามที่เขากำหนดเนี่ย เราก็จะได้ขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆ
เรื่องยอดหมาม้าถนัดเท่าไหร่ก็ได้กำหนดมาเลย เพราะว่าหมาม้าก็รูดบัตรแล้วก็ป๊าป๊าจ่าย
ฮะ ตำแหน่งของเรา King Power นะครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเกต C นะครับ พอเจอสามแยกก็เลี้ยวซ้าย เราอยู่ขวามือเลยนะครับ